พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 109 ลำดับที่ 16 โดยหลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2560 มีชื่อเรื่องว่า หลับตาจะลาโลกด้วยความดี
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2560 วันนี้ยังเป็นวันหยุดราชการ แต่ว่า บริษัทเอกชนเขาก็เริ่มทำงานกันแล้ว ตั้งแต่วันนี้แหละเพราะว่าเป็นวันจันทร์ พอหยุดมาตั้งแต่วันที่ 13 แต่ส่วนราชการยังปิดหยุดชดเชยอีก1วัน คือวันที่ 17 คือวันนี้ เป็นอันว่า ปีใหม่ไทย วันที่ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2560 วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 แล้ว เป็นวัน เริ่มทำการทำงานของลูกหลาน แต่ก็ยังไม่ทราบว่าการล้มหายตายจาก ปีนี้มีเท่าไหร่เจ็บป่วยเท่าไหร่แต่เขาว่าปีนี้รู้สึกว่า ประสบอุบัติเหตุมากนะ ฟังดู เมื่อวาน บอกว่าจังหวัดอุดร ปีที่แล้วในเชียงใหม่ ล้ำหน้าแต่ปีนี้รู้สึกอุดรล้ำหน้า เรื่องประสบอุบัติเหตุเนี่ย แสดงว่าลูกหลานเหล่านั้น ไม่ฟังเสียงหลวงพ่อว่าอย่างวันเถอะ หลวงพ่อบอกว่า ต้องคิดดูให้ดีนะลูกหลานนะ จะสนุกสนานต้องคิดดูอนาคตของตนเอง ไม่ใช่ว่า ตรงไหนที่มีเสี่ยง แล้วก็ดันทุลังเข้าไปกินเหล้าอีกต่างหาก ในเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นไม่มีใครที่จะรับผิดชอบ ยิ่งกว่าตัวของเจ้าของเอง เมื่อมีปัญหาขึ้นมาขาหักแขนหักขาด้วนตาบอด ทุพพลภาพแล้วนะทุพพลภาพไปตลอดชีวิตนะ ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบให้เรา นอกจากตัวของเราเอง ถ้าอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ก็ใช่ประคบประงมอยู่หรอก แต่พอพ่อแม่ตายไปเท่านั้นนะอยู่กับพี่น้อง พี่น้องล่ะ มีแต่เขา จงเกลียดจงชังเรานะนะเราก็จะตายก็ไม่ตายจะทำยังไงได้พิการแล้ว เป็นทุกข์ใครล่ะนี่แหละ ทุกคนต้องวางแผนชีวิตของตนเองถ้าคิดได้อย่างนั้นดีมากนะ แต่โดยมากมันไม่คิดไงมันมีแต่คิดสนุกชั่วครั้งชั่วคราว อนาคตต่อไปวันต่อไปภาย ภาคหน้าวันข้างหน้ามันไม่ได้คิดนะ พอมันไม่ได้คิดกับมีปัญหาเกิดขึ้นนะใครเป็นทุกข์ใจจะตายก็ไม่ตายเหตุจะทำยังไงได้ จะอดอาหารของมันหิวต้องได้กิน พอกินเข้าไปก็ยัง ชีพต่อไป ทำงานก็ไม่ได้กินก็กินทุกวัน เป็นภาระของใครเป็นภาระของ อย่างพี่น้องๆก็ยังค่อยยังชั่วนะเป็นภาระของหลานเหลนตายเลยจ้ะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ต้องพวกเราต้องคิดนะลูกหลานทุกคู่ทุกคนนะ แล้วก็เนี่ยท่านปลัดนิคมท่านก็เอา รายงานมา ตั้งแต่นู้นนะหยุดตั้งแต่วันที่12หยุดตอกเสาเข็มนะเสาเข็มหลวงตา เสาเข็มทั้งหมดมีอยู่ 1,251 ต้น ตอกเสร็จแล้วนะ974 ต้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 77% 77.85% มาคิดเปอร์เซ็นต์ออกมานะ ยังเหลือเสาอยู่277 ต้น คาดว่าจะเสร็จภายใน30 เมษายน 60 จะเสร็จก่อนสัญญาที่กำหนดไว้15 วันคือเดือน วันที่15 พฤษภาคมเป็นวัน เซ็นสัญญากันนะแต่จะเสร็จก่อนนะ อันนี้ก็คือเสาเข็มของหลวงตานะ แล้วก็พร้อมกันเมื่อวานเนี่ยก็ทางสำนักพุทธ ก็เข้ามาทาบทามแล้วเข้ามานิมนต์หลวงพ่อไปก่อนว่าหลวงพ่อ จะว่างไหม วันที่29ตอนบ่าย จะรวบรวม ผ้าป่าของจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รวบรวมท่านพระรากรท่านองคมนตรี ท่านจะมาเป็นประธาน เพื่อหาทุนสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาของเราเนี่ยแหละ ประเดิมที่จังหวัดอุดรก่อน เพื่อจะหาทุน เพราะทุนเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยยังไม่พอนะลูกหลานนะ แต่จะว่ามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ ยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญากันแต่รู้ว่ามันไม่พอนะ เพราะนั้นท่านจึงเลยมาประเดิม ทอดผ้าป่าเตรียมทอดผ้าป่าสามัคคี ของวันที่29 เมษายนเวลาบ่าย 16 นาฬิกานะบ่าย 4 โมงนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ไปรวมกันที่ทุ่งศรีเมือง อยู่ข้างศาลากลางจังหวัดอุดรนั่นนะ แล้วก็ว่าเวลา 16:30 น.จะมีการไหว้พระ แล้วหลวงพ่อจะเป็นองค์แสดงธรรมเขานิมนต์หลวงพ่อแสดงธรรมหลวงพ่อเทศนะ หลวงพ่อเองก็ไม่ปฏิเสธ เรื่องหลวงตาเนี่ยนะถ้าเป็นงานของหลวงตาแล้วหลวงพ่อนะมอบกายถวายชีวิต เพื่อ องค์หลวงตาอยู่แล้วนะแต่งานไหนที่จะเป็นประโยชน์กับองค์หลวงตา หลวงพ่อที่จะน้อมรับ นำมา คล้ายๆว่านำไปปฏิบัติ แล้วก็เพื่อจะหาทุน เข้าองค์หลวงตาถึงจะได้มากได้น้อยก็สุดแท้แต่พี่น้องประชาชน ผู้ที่ รำลึกถึงพระคุณขององค์หลวงตาไม่ว่ากันนะ แต่ถึงยังไงก็อย่าให้ตนเองเดือดร้อนในการทำบุญ แต่ถ้าไม่มีมากทำน้อยอันนั้นก็น่าตำหนิ ถ้าหากว่ามีน้อยทำเกินตัวอันนั้นก็น่าตำหนิอีกเหมือนกัน แต่โดยมากมันจะไม่ค่อยมีหรอก มีน้อยทำมาก โดยมากมีแต่มีมากทำน้อยนะ <laughs> แต่หลวงพ่อเอง นั่นแหละประกาศเมื่อไหร่ ประกาศ ก่อสร้างเมื่อไหร่ ว่างานของเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ในการ บริษัทรับเหมานะ หลวงพ่อก็คงจะประกาศกับให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน คณะกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงพ่อนี่แหละ กลุ่มวัดป่านาคำน้อยนี่แหละ หลวงพ่อจะประกาศกลุ่มของเรานะพวกเราคณะศรัทธาญาติโยม ใครจะมาร่วมสมทบเพราะหลวงพ่อรับแล้วนะ รับมาแล้ว50 ล้านบาท แต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่48 ล้านเพราะถวายไปแล้ว2 ล้าน ยังเหลืออยู่48 ล้าน ถ้าลูกหลานผู้ใด จะมาร่วมสมทบเอามาเนอะเตรียมเนอะ นี่แหละ ในเมื่อ เดี๋ยวนี้ก็กำลังยื่น ให้บริษัทไปคิดราคาอยู่ แล้วก็กลางเดือนพฤษภานะ คงจะมาส่งแบบแล้วทีนี้ส่งให้ บอกว่าคิดราคาแล้วส่งแบบ แล้วก็วันที่28มั้งวันที่28เป็นวันเปิดซอง รับซองมาเปิดวันที่28และจากนั้นก็คงจะลงมือก็ คงจะวันกลางเดือนมิถุนายนนะ กลางเดือนมิถุนาก็คงจะได้ลงมือถ้าไม่มี ถ้างานเป็นไปด้วยความ ตามที่คาดหมายเอาไว้นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมัน อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดนะลูกหลานโลกเนี่ย เราจะเปี้ยเปี้ยอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เหมือนกันแต่ว่ากะไว้อย่างนั้นละ เราจะรู้ได้ก็ประมาณสักวันที่28นะ รู้ได้ว่าราคาเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ศาลาลายหรือว่าสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ เราจะรู้ได้นะถ้าพอรู้ได้แล้วหลวงพ่อก็คงจะประกาศ ให้คณะสัตยาญาติโยม ที่ เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่รักเคารพ ที่ว่าเชื่อถือพูดง่ายๆเชื่อถือ ว่าเอาถวายมาปัจจัยมาหลวงพ่อจะนำเอาไปใช้ ไปสมทบ กับเข้ากับเจดีย์หลวงตาเนี่ย แต่ถ้าเขาใครไม่เชื่อถืออย่าเอามานะ ถ้าไม่ใครไม่เชื่อถือหลวงพ่ออินอย่าเอามา เอาไปองค์อื่น เพราะว่าองค์อื่นก็มีตั้งเยอะแยะที่เป็นครูลูกศิษย์ครูบาอาจารย์องค์อื่นเอาไปองค์อื่น ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อที่ รักเคารพเชื่อถือกันให้เอามา หลวงพ่อกำลังรวบรวม เป็นเท่าไหร่นั่นแหละจะบอกให้เรียนให้ทราบนะ เพราะว่าจตุปัจจัยจุดนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่า คนไม่รู้จักกันจะโอนก็มาเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องลูกหลานมีแต่คนโง่ท่านคิดอย่างนั้นนะ ถ้าคนฉลาดมันคิดไม่ได้หรอกคนก่อนที่จะทำบุญเข้ามาต้องถามแล้วถามอีก บัญชีของพระเจดีย์จริงไหม ของหลวงพ่ออินไหม เป็นพระเจดีย์ของหลวงตาใช่ไหม เขาต้องถามแล้วถามอีกก่อนที่จะโอนเงินเข้ามา เว้นเสียแต่เกินนิดหน่อยเขาก็โอนมาแบบง่ายๆแต่เงินก้อนใหญ่แล้วต้องเป็นอย่างนั้นทุก ครั้งทุกรายนะ แต่บางคนก็บอกว่าถ้าเปิดบัญชีแล้วจะดูดเงิน กลองกลาง ถ้าหลวงพ่ออินเปิดบัญชีแล้วเพื่อดูดเงิน หลวงพ่อคิดว่าทำไมมันโง่นัก มันจะบูดได้ยังไงคนที่ รู้จักมักคุ้นกันเท่านั้นเองที่หลวงพ่อเคยร่วมกันแต่หลวงพ่อจะโอนให้กับใครก็ตามหลวงพ่อก็ถามแล้วถามอีกเหมือนกัน ไม่ใช่คิดใดคิดโอนนะเรื่องเงินเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควร เพราะนั้น เพื่อไม่ให้เสียเปรียบกันหลวงพ่อก็บอกว่าให้ครูบาอาจารย์พระทุกองค์หรือศรัทธาญาติโยมก็ได้เปิดบัญชี ผมขอร่วมสมทบเปิดบัญชีของผม ก็ไม่เห็นผิดกติกา แต่ข้อสำคัญให้ซื่อสัตย์เท่านั้นเอง ถ้าไม่ซื่อสัตย์ กับตนเองแล้วนะเปิดเข้ามาแล้วเอาเงินไปใช้อย่างอื่น นั่นแหละ พญายมพบาลเขาจะหยิงเขี้ยวเสเลยบาดเนี่ย ตายไปเมื่อไหร่ก็นะจับโยนลงนรกอเวจีเลยแต่ทีนี้เพราะความไม่ซื่อสัตย์เนี่ย มันนั่นแหละจุดนั้นแหละเป็นบาปอกุศลอย่างแรงนะลูกหลานนะไปกินเงินพระเจดีย์เป็นรวบกินเงินได้ยังไงอันไหน พระเจดีย์คือนั้นสมทบเข้าไป เพื่อสร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตานะครับวันที่ 29นะถ้าผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อนะ ถ้าพี่น้องชาวอุดรหรือว่าหนองคายแถบๆนี้แหละ ไปร่วมกันเนอะที่ทุ่งศรีเมือง มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรของเรานั่นแหละท่านเป็นผู้รวบรวม ท่านองคมนตรีท่านพรากรท่านมาจากกรุงเทพที่เป็นประธาน ที่เห็นคุณค่า ในการทอดผ้าป่าเพราะหลวงตาเป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมืองหาทองคำเข้าคลังหลวงเท่าไหร่โรงพยาบาลพี่น้องชาวอุดร ไปนอนในตึกโรงพยาบาลของหลวงตาตึก10 ชั้น เพอๆยังไปจอดรถ ที่หลวงพ่ออินสร้างอีกต่างหากติดกับหลวงตรงขององค์หลวงตา พี่น้องลูกหลานก็ไปนอนอยู่ใต้ถุนตึกหลังนั้นอีกต่างหากใช้ห้องน้ำห้องส้วม ของหลวงพ่ออินที่จ่ายเงินอีกต่างหาก นั่นแหละอันนี้แหละคือเป็นเงินบุญกุศล ท่านทำคุณูปการไว้แล้วพวกเราจะตอบทุน ตอบบุญแทนคุณท่านได้ไหม เราระลึกถึงบุญคุณท่านได้ไหม ถ้าเป็นปราชญ์แล้วก็ต้องระลึกถึงบุญคุณของท่านได้ถึงจะได้5 บาท 50 สตางค์สลึงหนึ่งก็ยังดีนะแปลว่าระลึกได้น้อยนะ ถ้าพูดระลึกได้มากอ้าว ร่วมสมทบเข้าไปเพื่อสร้างเจดีย์ เมื่อเสร็จขึ้นมาแล้วก็สูงตระหง่าน เป็นที่ประทับใจ เป็นที่ภาคภูมิใจของลูกของหลานของพี่น้องชาวอุดรอย่างมากเลยนะหลวงพ่อว่านะ เพราะนั้นวันที่29นะ30วันที่30จะไปรวมกันที่วัดป่าบ้านตาดประมาณ9 นาฬิกานะ9 นาฬิกา พอพระฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทอดผ้าป่าแหละทีนี้ เพื่อร่วมสมทบ ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็วันนั้นละเป็นที่รู้กันนะ อันนี้ก็ขอบอกกล่าวนะ แล้วก็พร้อมกัน เมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็ให้ พระไปดู มี ที่วัดใกล้ๆเราเนี่ยนะที่วัดหลวงปู่มั่นเก่าเนี่ยนะ วัดบ้านสว่างเนี่ยนะ พ่อครู สุริธรรมรังสีสุวิธรรมรังสี อาจารย์สินชัย สิริจันโทอายุ53ปีพรรษา33นะ ได้มรณภาพเมื่อวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่17วันที่15นะ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่15ที่โรงพยาบาล อุดร ได้นำศพของท่านมาที่บ้านสว่าง ไกลๆวัดของเรานี่แหละ ท่านก็มีอายุถึง53ปีพรรษา33พอครบบวชท่านก็บวชนะ ท่านเป็นตัวมอมะอย่างเก่านะเป็นมอมะนะ ก็เลยท่านมรณภาพ ลงแล้วนะก็วันที่ วันที่26วันที่25เมษายน เนี่ยไม่กี่วันก็คงจะพระราชทานเพลิงเพราะท่านเป็นพระครูนะ พระราชทานเพลิงศพของท่าน ถ้าพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินที่รู้จักมักคุ้น จะมาประชุมเพลิงเผาศพพระก่อน เอามาได้นะ เนี่ยนะมาร่วมกัน นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลาย การอยู่ในโลกเนี่ยหลวงพ่อได้พูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็เถอะนะคอยวันตายนะลูกหลานนะ ทำไมจะว่าคอยวันตายมันไม่ใช่จะหนุ่มแน่นไปข้างหน้านะ ไม่จะหนุ่มจะสาวไปข้างหน้านะมีแต่จะเฒ่าแก่ชราไปเรื่อย คอยวันนั้นมาถึงเหมือนกัน เพราะนั้นก่อนที่วันนั้นจะมาถึงนะ่ะ เราก็ไม่ได้นิ่งดูดาย นี่แหละประกอบคุณงามความดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว พวกเราช่วยกันเนอะถ้าผู้มีทรัพย์ก็เสียสละทุนทรัพย์ สร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตา เมื่อจะหลับตาลาโลกเราก็ระลึกถึงโอ้ผู้ข้าได้ร่วมสมทบสร้างเจดีย์ของหลวงตา พอระลึกถึงคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างเจดีย์ให้ถวายพระอรหันต์คือองค์หลวงตานะเป็นบุญกุศลติดภพติดชาตินะลูกหลาน นี่แหละ ก่อนที่เราจะหลับตาลาโลกนะก่อนที่เราจะตายพูดง่ายๆก็ควรจะสั่งสมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล แต่ว่าการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่ว่าจะทำบุญ ควักกระเป๋าออกมาทำบุญอย่างเดียวไม่ใช่นะ มีหลายๆอย่างการทำบุญรักษาศีลห้าก็ใช่รักษาศีลอุโบสถก็ใช่ แล้วก็นั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบก็ใช่ไหว้พระสวดมนต์ก็ใช่กราบพระก็ใช่ดูแลพ่อแม่ ของเรา ช่วยดูแลพ่อแม่ อุปถัมภ์ประถากพ่อแม่ของเรา ล้วนแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นอันนี้คือประกอบคุณงามความดีคนที่มีคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจแล้วนะ นั่นแหละ จะหลับตาลาโลกก็ขึ้นคุณงามความดีนั่นแหละจะช่วย เกื้อกูลหนุน เราไปสู่คติภูมิที่สูงส่งขึ้น ถ้าเรามีแต่ทำกรรมชั่ว คิดชั่วทำชั่วมีแต่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรคนอื่นเขา เห็นคนอื่นล้ำหน้าไม่ได้ ขวางหูขวางตา จากนั้นก็เนี่ยนะ ทำร้ายคนอื่นเขาเบียดเบียนคนอื่นเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทั้งลกทั้งลักทั้งขโมย กินเหล้าเมายา สิ่งไหนที่มันชั่วขนเข้ามาหาตนเองอันนั้นแปลว่าความชั่วนะ คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วไปแล้วนะ กรรมชั่วเหล่านั้นจะตามสนอง ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะทาญาติโยมลูกหลานและก็พร้อมกัน วันนี้เป็นวันที่17แล้วนะ แล้วก็วันที่27เมษายนนะเป็นวันอะไรเป็นวันเกิดหลวงพ่อนะลูกหลานนะ ลูกหลาน ทั้งหลายที่อยู่ใกล้กันนั้นนะช่วยๆกัน ดูอันไหนที่จะควรจะดู ที่จอดรถที่อะไรต่อมีอะไร แต่ปีนี้มันขึ้นในมอของหลวงพ่อนะมอนะมอคือหมอดูนะ <laughs> หมอดูหมอเดาของหลวงพ่อเลยนะ หลวงพ่อคิดว่าพี่น้องจะมามากในปีนี้นะเพราะเหตุไรเพราะว่าเป็นวัน เป็น72ปีคนทั้งหลายก็บอกกล่าวกันต่อๆกัน หลวงพ่อ72ปีนะลูกหลานเนอะ เขาก็มาหลวงพ่อของเรา72ปีนะพวกเรา ควรจะไปนะ12 6 72ปีนะ นี่แหละ แต่ของหลวงปีนี้ หลวงพ่อมีของสำรวยนะหลวงพ่อปีนี้ลูกหลานนะเขามีประวัติให้ด้วยอีกต่างหากนะ เขาจะพิมพ์ประวัติมาประวัติหลวงพ่อนะ ถ้าใครมาช้าเนี่ยไม่รับรองเหมือนกันนะแปลว่าขาดสิทธิ์สละสิทธิ์นะ แต่ว่าประวัติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ละ หลวงพ่ออิน ไปฉันจังหันที่ไหน ไปถ่ายที่ไหนเข้าห้องน้ำกี่ครั้งคงจะมีลักษณะอย่างนั้นมั้ง นะเขาบอกประวัติใช่ไหมคนเราก็ต้องมีประวัติใช่ไหมล่ะ อันนี้คงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าประวัติยังไงล่ะเขาพิมพ์มาแล้วนะ เพราะนั้น คงจะมีการ แจกกัน ช่วงนั้นแหละคงจะให้แต่บุคคล คงจะไม่ให้สุ่มสี่สุ่มห้านะ ที่พูดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะ ให้บุคคลที่ควรให้เท่านั้นแหละไม่ใช่ขนมใช่ไหมถ้าเป็นทอฟฟี่หลวงพ่อก็จะหวานไปเลยนะแจกไปเลย แต่ประวัติของหลวงพ่อเนี่ยจะไปให้อย่างนั้นก็คงไม่ได้ ก็คงจะ บุคสมควรให้ เกิดประโยชน์นะเพราะมันหนังสือมันไม่ใช่เล่มเล็กนะ เพราะนั้น วันที่27นะลูกหลานนะ บอกกล่าวเราเล่าสิบนะ ผู้ที่จะมาทำโรงทานก็มา ครูบาอาจารย์พระสงฆ์หลวงพ่อก็ไม่ได้นิมนต์นะ ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันหลวงพ่อไม่ได้เชื้อเชิญ เมื่อได้ยินเสียงหลวงพ่อต่อๆกันมาเลย ถือว่าหลวงพ่อเป็นพระสาธารณะเป็นพระของพี่น้องทุกคน พระผู้ใดทำดีคิดดีทำดีหลวงพ่อจะเป็นพระของผู้นั้น ถ้าผู้ใดคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแล้วหลวงพ่อจะ ไม่ขอเป็นพระของผู้นั้นนะ เพราะมันคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วเผลอๆมันจะมา เบียดเบียนทำร้ายทำลายแนวปฏิปทาของหลวงพ่ออีกนะ พวกเราไม่ต้องการไม่ต้องเป็นไม่อยากจะให้เป็นลูกศิษย์ลูกหาไม่อยากให้เป็นมิตรเป็นสหาย ไม่อยากจะเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเพื่อนอีกต่างหาก เป็นผู้ใหญ่ของไม่อยากจะให้เป็นผู้ใหญ่ของหลวงพ่ออีกต่างหากถ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วนะ ถ้าคิดดีทำดีแล้วมาเลยนะเขามาหาหลวงพ่อนะ หลวงพ่อน้อมรับยอมรับ รับหมดทุกคนลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทุกคน เป็นญาติโกโหติกาญาติธรรมของหลวงพ่อทั้งหมดนะเข้ามาเลยหลวงพ่อไม่ได้เชิญ มีอะไรก็แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ แต่จะไปบ่นเท่านั้นแหละมาแล้วไม่มีอาหารกิน ถ้าโอตัวเองอยากจะกินเอาถืออาหารมาด้วยนะ พอหลวงพ่อไม่ได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน นี่แหละไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพทุกวัน ลูกหลานทั้งหลายผู้มาอ้าว ถืออาหารมาด้วยมาเลี้ยงกัน ถือว่าเป็นวันหนึ่งของหลวงพ่อของเรา หลวงพ่อของเราก็เนี่ยนะอายุถึง72ปีแล้ว ก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติหลวงพ่อมองดูแล้วก็มากพอสมควร เพราะนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนนะผู้ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร ให้ประกอบคุณงามความดีเอาเถอะข้าพเจ้าไม่ได้ไปงานวันเกิดของหลวงพ่ออินแต่ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า รักษาศีลห้าอยู่ในบ้าน สมาทานศีลห้าจะตื่นขึ้นมา ตั้งจิตอธิษฐานเลยข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้า วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เพราะเป็นวันเกิดของหลวงพ่ออิน เพื่อเป็นการ บูชาพระคุณหลวงพ่ออินที่ได้ฟังธรรมเทศนาหรือว่าได้ พบค้าสมาคมกับหลวงพ่ออิน เพียงแค่นั้นล่ะหลวงพ่อก็ภาคภูมิใจมากต่อมาก ดีกว่ามาวัดของหลวงพ่อแล้ว มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย มาแล้วจะมากรีดกระเป๋าเขามาขโมยสิ่งของเขาอีกนะ อันนั้นไม่เกิดประโยชน์เลยเป็นโทษอีกต่างหากนะ ถ้าว่าผู้ใดไม่ได้มาแต่ประกอบคุณงามความดีอยู่ในบ้าน หลวงพ่อก็ ยอมรับ ว่าอันนั้นคือลูกหลานของหลวงพ่อลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ หลวงพ่ออุ่นใจเลยถ้าลูกหลานทำอย่างนั้นนะ ลูกหลานทำอย่างนั้นทุกคนไม่ต้องมาก็ได้นะอยู่ในบ้านเลยแต่ประกอบคุณงามความดี ทำคุณงามความดีทุกคน ก็เป็นการเชิดชู หรือว่าเป็นการบูชา มุทิตาสักการะในหลวงพ่อนะ หลวงพ่อยินดียอมรับน้อมรับลูกหลานผู้นั้นเลยนะ เพราะนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนนะอยู่ณสถานที่ใดให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหลวงพ่อมีแต่แผ่เมตตา บุญกุศลของข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ปัจจุบันชาติได้กบวชมาแต่เป็นสามเณร มาถึงปูนนี่แหละฮะ แปลว่าชีวิตของพระชีวิตของสามเณรตั้ง60ปีนะลูกหลานนะไม่60ปีได้ยังไงใช่ไหม เป็นเณร8ปีเป็นพระเนี่ย52ปี52บวก8เป็นเท่าไหร่ละ60ปีพอดีเหมือนกันนะปีนี้นะ พัน อายุ72 ชีวิตนักพจน์นักบวช60 ปี นี่แหละบุญกุศลที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญคุณงามความดีมา ที่เป็นกุศลนะที่เป็นบาปอกุศลไม่ต้องพูดถึงแต่คิดไม่ดีมันก็ต้องมีอยู่นะ แต่ว่าโดยมากคิดดีทำดีพูดดีที่เป็นกุศล ขอบุญกุศลของหลวงพ่อเนี่ย เป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน ลูกหลานทุกคนให้เจริญเจริญ รุ่งเรือง อายุวันนะสุขะภาละลาภยศสรรเสริญสุขปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบขอบเขตของศีลธรรมก็ขอให้สมหวัง ดังปรารถนาทุกคู่ทุกคนเนอะ เอารับพรนะทีนี้นะลูกหลานนะ